หยุดเดี๋ยวนี้นะ จีค่ะ
แจ็คกี้ชาคลีนค่ะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นมากค่ะเพราะว่าเอาจริงๆก็ครั้งนี้มันเหมือนแบบว่าเราได้มาเห็นอะไรหลายๆอย่างพร้อมๆกับแฟนๆละครด้วยนะคะ
แล้ววันนี้พอมันอยู่ในโรงหนังผมว่ามันมันครบมากในความรู้สึกคือมันเซนสลาวแบบที่น้องเขาบอกแล้วภาพเพิ่มมันแบบมันเนียนมาก
เอาว่า ซี จี ที่เราทำเนี่ยไม่ใช่แค่ขั้นตอนเดียวไม่ใช่แค่แบบออกมาปุ๊บทำเสร็จไม่ใช่มันก็มีประมาณ step หนึ่ง step สอง step สามจนกว่าจะได้เห็นที่เห็นเป็นอย่างเต้ยหายตัวเนี้ยก็กว่าจะหายตัวได้ก็ต้องมีหลาย layer
เรื่องนี้มันทั้งบู๊ทั้ง ซี จี อยู่ด้วยกันมันเลยยากคูณสองเลยครับบอกได้เลยว่าจะเป็นอีกการดูอีกรูปแบบทำงานหนักขึ้นด้วย
เขินพี่
หูแดงมากอ่ะดูจากข้างบน
จริงๆถ่ายละครก็เขินแหละแล้วแบบอยู่มาเซอร์ไพรส์แบบนี้แล้วก็มาบนเวทีอะไรอย่างเงี้ยก็เขิน คนรอดูมากแล้วก็จะมีคนถามว่าจริงๆใส่ชุดตำรวจเนี่ยแต่ทำไมถือท่อแป๊บไปตีกับเขา คนถามว่าเป็นคนดีจริงๆไหมหรือว่าใครเป็นคนดีกันแน่อะไร
มีคนถามพี่เหมือนกัน
ว่า
เมื่อไหร่จะเป็นคนดี
พี่เต้ยอ่ะ
แฟนๆก็รอมานานแล้วเนาะตั้งแต่โอ้ตั้งแต่หลังโควิดมาก็ไม่มีผลงาน on air เลยก็
เศร้าอ่ะ
ไม่ใช่
พูดมันตัดพ้อ
ตอนน้ำตาไหล
หมายถึงหมายถึงเราถ่ายทำอยู่เพราะมันถ่ายทำยากเดี๋ยวต้องหยุดถ่ายเพราะโควิดเดี๋ยวต้องอะไรอย่างเงี้ย
เรารู้สึกผิดเลย
ใช้เวลานาน
แล้วมีแต่คนมาเม้นถามว่าสุดท้ายแล้วจะเลือกใครอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่ามาติดตามชมกันดีกว่าว่าสุดท้ายแล้วจะจบยังไง
โอ้โห เห็นตัวอย่างละครเพิ่มเติมในงานแล้วอยากจะใช้คาถาหายตัวไปวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมไปดูละครเลยค่ะ คุณผู้ชมเห็นฝนไหมคะ
เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง